สวัสดีค่ะ แชทจาก Chatshare ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแชทจะมาแชร์เรื่องของ 10 ปัญหาที่ต้องเจอเมื่อเป็นแอร์ จะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วน่ากลัวขนาดไหน จะเตรียมรับมือยังไง เดี๋ยวติดตามค่ะ เอาละค่ะ ปัญหาแรกที่เจอกันแบบบ่อยๆ ถือว่าเป็น common เลย ก็คือเรื่องของการนอนไม่เป็นเวลา เพราะว่าเรามีตารางบินเยอะไง แล้วเราก็จะแบบบินไปนู่น เดี๋ยวบินไปนี่ นอนไม่เป็นเวลาไม่พอ jet lag อีกต่างหาก เพราะบางทีมันข้าม time zone แบบข้ามเยอะอะค่ะ สมมติจากไทยไปยุโรปอย่างเงี้ย จะอยู่ประมาณแบบ 6 ชั่วโมง 5 6 7 ชั่วโมง มันก็ยังแบบพอปรับได้นิดนึง แต่ถ้าเป็นไทยกับอเมริกา ห่างกันแบบ 12 ชั่วโมงอะ เรากลางวันเขากลางคืน ร่างกายมึนมาก ร่างกายแบบ นี่ยังไง นี่เวลานอนของฉัน แล้วยังไง ทำไมแกไม่ให้ฉันนอน แล้วเวลานอนแกแบบทำอะไร ร่างกายจะงงมาก แล้วบางทีนะแบบเหมือนอย่างบาง flight อย่างเงี้ยค่ะ กลับมาตอนแบบตอนกลางคืน บินตอนกลางคืน land ถึงโดฮา สมมติว่าอยู่กาตาร์ land ถึงโดฮาประมาณ 6 โมงเช้า ได้นอน 7 โมง 7 โมงเช้านะ แล้ววันนั้นอะ 1 ทุ่มของวันนั้นอะมีบินอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งร่างกายก็จะแบบ ฉันควรจะนอนเวลาไหนยังไง งง อะไรประมาณนี้ <laughs> นี่ยังไม่พูดถึงเรื่อง jet lag นะคะ ซึ่งสิ่งที่แชททำอ่ะ ก็คือถือว่ามาแชร์ปัญหาแล้วกัน เวลาที่แชททำอะค่ะ แชทก็จะยึดตามเวลาโดฮา ตอนนั้นอยู่กาตาร์ไง เราก็จะยึดเวลาโดฮา ถ้าแบบตอนนี้โดฮา 4 ทุ่มแล้ว อ่ะ นอน แกนอน ต้องนอน อย่าเพิ่งแรด ต้องนอน <laughs> ก็จะบังคับตัวเองนิดนึง อันนี้ก็ช่วยได้ บางคนเนี่ยก็ถือแบบ อ่ะไปออกกำลังกาย กินชาร้อนก่อนนอน กินช็อกโกแลตร้อน บางคนถึงขั้นที่ต้องแบบใช้ยานอนหลับ ใช้ฮอร์โมน ใช้เป็นแบบวิตามิน มันคืออะไรนะ เมลาโทนินอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นฮอร์โมนหรือมันเป็นอะไรที่แบบสังเคราะห์ออกมา ตัวนั้นสำหรับบางคนอาจจะช่วยได้หรืออาจจะช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันค่ะว่าอะไรเนี่ยเหมาะกับตัวเองมากที่สุด อันนี้ปัญหาแรก ถัดมา ปัญหาที่2ค่ะ คือปัญหาเรื่องของการกิน เราจะกินอาหารแต่แบบอาหารมีประโยชน์เยอะอะ นึกออกปะ เยอะจนแบบสารอาหารอยู่ไหน <laughs> คือเราจะกินอาหารไม่มีประโยชน์เลย อาหารบนเครื่องคืออาหารที่แบบแช่แข็งมาแล้วชาติหนึ่ง โซเดียมก็เยอะ แบบหาประโยชน์จากไหนได้เหรอ อะไรเงี้ย แล้วยิ่งแบบเป็นชะนีทำกับข้าวไม่เป็น อันนั้นคือเรื่องใหญ่มาก ถ้าสมมติเป็นแอร์แล้วต้องไป base ต่างประเทศ ทำกับข้าวไม่เป็นคือวิบัติ แบบโอ้ยน้ำตาจะไหลแทบจะปาดน้ำตาตรงนั้น แล้วยังไงเราก็กินได้แต่แบบ <laughs> แมคโดนัลด์ KFC มาม่าอย่างเงี้ย ซึ่งร่างกายจะหาสารอาหารจากตรงไหน สิ่งนี้ระวังกันดีๆนะคะ เพราะว่ามันแบบมันโยงกันไปเป็นลูกโซ่เลยอะ สิ่งที่เราชาวแอร์จะพกกันก็คือแบบมาม่าไวไวบะหมี่กึ่งกึ่งกึ่งทั้งหลายในกระเป๋าเดินทาง ซึ่งเราก็จะต้องพึ่งพาอันนั้น เพราะฉะนั้นก็ <laughs> เป็นอันเนี้ยหา way กันเอาเองแล้วกันนะ ใครจะทำอาหารขึ้นไปทานบนเครื่อง ใครจะ อะไรยังไงวิตามิน อันนี้หาทางแก้ปัญหาเอาเองแล้วกันนะ ฉันเชื่อพวกแกทำได้ <laughs> อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ก็คือเรื่องของสุขภาพ กระดูก เฮ้ย ใครคิดว่าไม่สำคัญ สำคัญมาก สำคัญแบบเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติจริงๆ เพราะว่ามันยกของหนักมากถูกไหมคะ และยิ่งแบบเป็นชะนีตัวน้อยอ่ะ เราก็จะต้องแบบ เฮ้ย คอนเทนเนอร์ที่อยู่ใน galley อะค่ะ ไอ้ตู้สี่เหลี่ยมๆ หน้าตาแบบเนี้ย หน้าตาแบบเนี้ย นึกออกไหม มันหนักมากนะ คือบางอันแบบไม่ บางอันอยู่แบบ 20 กิโลอะ น่าจะมี 20 กิโลได้อะค่ะ ซึ่งแบบถ้า สายการบินแห่งชาติ อันนี้เขาก็จะให้เป็นเพศชายทำ galley ไป แต่ถ้าสายการบินอื่น ชะนีต้องทำ galley เองหมด ยกเองสิคะ ตึงตังตึงตังตึงตัง อันนั้นก็ว่าหนักแล้วนะ ไปเจอใน cabin หนักกว่าเดิมจ้ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระเป๋าผู้โดย เรากำหนดว่าอะไรนะ ไม่ให้เกิน7 แต่เชื่อไหมว่าเกิน7ทุกคน แล้วพอเกิน7ปั๊บ ไอ้ที่อยู่บน cabin ถ้าเป็นเครื่อง Airbus Airbus จะไม่มีปัญหา เพราะว่า Airbus แบบ ไอ้ overhead bin มันแบบแก๊กลงมา มันก็แค่แบบปิดฝา ปั้ง ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปิดฝา แต่ถ้าเป็น Boeing นะแกเอ้ย Boeing มันจะเหมือนเป็นแบบเป็นถาดหย่อนลงมาค่ะ แล้วเวลาเราปิดอะเราต้องดันทั้งหมดอะขึ้นไป ซึ่ง 1 อันอะจะวางกระเป๋าได้ประมาณ 3 ใบโดยเฉลี่ย คูณไปสิแก 30 โลปะ นั่นแหละ ปัญหาใหญ่เลย แบบปัญหาโคตรใหญ่สำหรับ ชะนีตัวเล็กๆน้อยๆน่ารักอย่างเราเนี่ย อันเนี้ยต้องระวังมากๆ ช่วงแรกแชทแมนมาก โอ้โห ปิดได้ ผู้โดยไม่ต้องช่วย ไม่ต้องมีใครช่วยฉันปิดเอง ปึ้ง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  แล้วไง กระดูกสันหลังคด <gasps> ช็อก คดจริงๆนะ คดแบบมันเอียงอย่างนี้เลยอะค่ะ ตอนที่แบบแชทกับที่แบบอาการพีคๆเลยคือแบบอย่างเงี้ย งออย่างเงี้ย แล้วก็คดด้วยคดแบบเอียงๆ เพราะว่าเราอะดันของหนักตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไหว้ล่ะ ใครที่เป็นชะนีตัวน้อย หรือว่าเป็นชะนีบอบบางอ่อนแอ อย่าทำแมน อย่ายก อย่าดันเอง เด็ดขาด นี่พังมาแล้ว คือปวดมาก ปวดจนแบบไม่ได้ แชทออกจากกาตาร์เลย คือกลัวตายไง ออกเลย แล้วก็ทำกายภาพบำบัดอยู่เป็นปี ไม่คุ้มเลยค่ะ กับแบบความแมนที่ทำไป คืออะไรที่แบบมันต้องสูญเสีย มันทรมานมากนะพวกแก ระวังไว้ ระวังดีๆ วิธีแก้ของแชท ตอนอยู่กาตาร์ สายการบินอื่นเราก็ว่าน่าจะ adapt กันได้ คืออยู่กาตาร์เราก็จะแบบสะกิดผู้โดยอะ เลือกผู้โดยหน่อยนะ เอาแบบเพศชายแมนๆนิดนึงอะ แล้วแบบ you ช่วยหน่อย ช่วยกันดันหน่อย อะไรเงี้ย มันหนักมากเลย ส่วนใหญ่ผู้โดยก็จะน่ารัก เขาก็จะช่วยเรา เราก็แค่แบบแตะ เหมือนช่วยเขาอยู่ แต่เปล่าจริงๆกูกรวดน้ำอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แตะบ้าง อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงเด็ดขาด เรื่องกระดูกคือเรื่องซีเรียสมาก อย่างคอนเทนเนอร์ใน galley อะค่ะ ถ้ามันหนักมาก ยกออกมาก่อนทีละชั้น นึกออกปะมันจะมี2ชั้น เดี๋ยวเอาภาพไปดู มันจะมี2ชั้นค่ะ ยกออกมา เอาออกมาลิ้นชักหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยยกลงมาทั้งคอนเทนเนอร์ ถ้าทำได้ ระวังจริงๆ อย่าเสี่ยงเลย แคลเซียมโดบเข้าไปจ้ะ นมเนมกินเข้าไปเลยวันละลิตร ร่างกายแบบต้องการความแข็งแรงเสริมสร้างกระดูกและฟันมากจริงๆ เพราะว่ามันใช้หนักมาก อย่าให้ใครเป็นเหมือนแชทเลยที่แบบปวดจนต้องออก ร่างกายไม่ไหวก็เลยต้องออกจากอาชีพนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากอยู่อาชีพนี้นานๆ ดูแลตัวเองด้วย โอเคนะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ก็ยังเป็นเรื่องของสุขภาพเหมือนเดิม อันนี้จะพูดถึงโรคแบบโรคประจำตัว โรคกระเพาะ ซึ่งในที่นี้มีทั้งกระเพาะอาหารและกระเพาะปัสสาวะนะคะ ซึ่งก็แบบใครที่รู้ว่าแบบมีโรคนี้อยู่ก็ระวังนิดนึง เพราะว่าเวลาเราไปบิน เราก็ทานไม่ตรงเวลา เราเสิร์ฟอยู่ อ้าว หิว ทำไงอะ กินไม่ได้อะ ก็แบบช่วยเหลือตัวเองนิดนึงนะ แบบพกยาไว้ หรือไม่ก็คือแบบทานอาหารแบบงุบงิบงุบงิบตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยได้เหมือนกัน ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็น อารมณ์แบบเสิร์ฟอยู่จะให้ไปเข้าห้องน้ำแบบก็ไม่ใช่ เราก็ต้องอั้นไว้ แล้วยังไงบางทีแบบห้องน้ำคนเยอะเราก็จะไม่เข้า อะไรอย่างเงี้ย ดูจังหวะพยายามอย่าอั้นนะคะ เพราะว่านี่เป็นมาแล้ว นี่เจ็บมาเยอะมาก ทางเดินกระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่ก็เป็นมาแล้ว ทรมานมากจริงๆมาก แบบน้ำตาจะไหลอะ แบบอย่าเป็นเลย ไม่สนุกหรอก อีกโรคนึงนะคะ ที่เป็นกันบ่อยก็คือไมเกรน ด้วยความที่แบบเหมือนข้างบนนะคะ อารมณ์แบบความกดอากาศมันเปลี่ยนไป ออกซิเจนมันต่ำหรืออะไรอย่างเงี้ย ใครที่เป็นไมเกรนอยู่แล้ว ไมเกรนจะขึ้นง่ายมาก ปวดแบบตุ๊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 บ เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนะจ๊ะ ดูแลรักษากันไปโรคนี้ ส่วนอีกหนึ่งโรคก็คือมันไม่เชิงเป็นโรค แต่ว่ามันคือการเป็นแบบภาวะที่ภูมิคุ้มกันต่ำ ภูมิต้านทานต่ำ แล้วเราก็จะติดโรคติดอะไรง่ายมากเลย เราจะติดหวัดง่าย เราจะท้องเสียง่าย เราจะนู่นนี่นั่นง่ายไปหมดเลย กลายเป็นแบบเราอ่อนแอมาก มากจริงๆ จนแบบ เอ๊ะ อ่อนแอขนาดนี้เหรอวะ บางทีอย่างแบบอะไรที่ไม่เคยแพ้ กินมาตลอดชีวิต อ้าว แพ้ ไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆก็แพ้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแชทอะภูมิคุ้มกันต่ำแบบต่ำถึงขนาดว่าไปแบบติดหัดมาจากบนเครื่องอะ อันนี้คือรูปตอนเป็น ซึ่งทรมานมาก เพราะมันออกไปไหนไม่ได้ เราจะต้องแบบมีเพื่อนมาส่งข้าวส่งน้ำอยู่หน้าประตู แล้วก็เคาะเรียก แล้วเพื่อนก็ <laughs> เราก็ค่อยไปหยิบ คือเราห้ามเจอเพื่อนเพราะมันติด แล้วถ้าแบบคนท้องอยู่ติดหัดจากเรา มันก็ไปได้ถึงลูกในท้อง เด็กอาจจะพิการได้ คือนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่เข้าใจว่าแบบ ฉันเข้าใจว่าตัวเองมีภูมิแบบฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้มาแล้ว แล้วทำไมติดได้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ติดมาแล้วแล้วสภาพเป็นแบบนี้ ตอนนั้นโดนดองอยู่ที่กาตาร์แบบประมาณครึ่งเดือน จะเป็นลมจะตายเหงามาก แบบ ดูแลร่างกายกันดีๆนะคะ มันเป็นอาชีพที่แบบ ต้องการความแข็งแรงของร่างกายจริงๆ ใครออกกำลังกายได้ก็ออกไปเถอะนะ ขอร้องแหละ อย่าทำเหมือนเราที่เราขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจแล้วเป็นไง อาการสาหัส อะไรแบบนี้นะคะ ก็ระวังไว้อีกหนึ่งเรื่อง
Audio Jungle.